สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเดินทางมาบ้านพ่อแต้มพี่น้อง นะครับผมพามารับชมนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อยู่หน้าบ้านพ่อแต้มเลยพี่น้องนะครับผมบรรยากาศโอ้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผมชุดบนพ่อแต้มพี่น้องหลักร้อยแม่นเด้อครับผม วิ่งกับแม่นครับวิ่งห้ากับหกหลักร้อยหกเนาะพี่น้องครับชุดล่างรุดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับมารับชมน้ำกันว่าพ่อเพิ่นจะให้ชุดบนหรือชุดล่างเนาะพี่น้อง ใกล้เข้ามาแล้วครับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
แน่นอน
เอาท่านผู้ชม
แต่ว่าครูซกมันสิแม่นบ่ท่าน
ครูชกจะแม่นบ่บนแม่นนี่พ่องวดที่แล้วนะ
แม่นแต่เลขวิ่งเนาะ
นี่ วิ่งแม่นลักร้อยก็แม่น
เอาข้ามันให้อันอันข้ามันให้นี่จะให้ล่างข้างบนนี่
อันนี้พ่อมาล่างก่อน
ล่างก็ได้แล้วตัว
อ่า
ล่างได้แล้วเพราะอันอันจะให้บน
จะให้บนน้ำจังอ่า
เออให้แล้ว ค่อย
เอาล่างก่อนตัวนี้
ให้จะเฝ้านี้ไหมล่ะ
<laughs> สวัสดีครับพ่อ
ครับครับครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาพอว่าชุดล่างก่อนเด้อพี่น้องเด้อชุดบน
ล่างก่อนเนาะ
มาตามชุดล่างน้ำพอแต้มนะคะ
ชุดบนพอดีพอกันว่ากะคำนวณแล้วมีตัวชอบในใจแล้วเดี๋ยวจึงรอชมพี่น้อง ดูชุดล่าง ชุดบนนี่โอ้นะครับ ทึ่งเหล็กวิ่งพี่น้องห้ากับหก หลักร้อยก็หกเด้อพี่น้องหลักร้อยเนี่ย ครับ ตัวประกบพ่อสองสามสี่ตัวประกบหลุดซื่อๆท่านผู้ชมแต่ว่าเอาชุดล่างไปก่อนชุดบนพ่อว่าคำนวณได้แล้วเดี๋ยวจึงรอชมพี่น้อง ดูชุดล่าง มีเขามีหลุดได้ท่านผู้ชมเด้อให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดเขากับเขาครับงวดหลุดก็มี
เตรียมที่ได้ง่ายแล้วเลย
ย้ายไปใส่ละพ่อ
ง่ายไปฟังเล่า
โอ
อยากไปฟังเล่า
้
สิง่ายสำนัก
ไปดังอยู่ฟังเล่าวแม่นบ่
เออ
ดังฟังเล่าสุด
ดังฟังเล่า
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อืม
สิได้นำไปหนองคายแล้วเนี่ย
เตรียมจะนำ
แต้ม
เอาแล้วเนาะ
เอาเลยฟ้า
ค่ะ
มาแล้วเลขกำลังวัน แต่สามตัวตัว
สิบหกกคนะครับท่านผู้ชม ไก่เข้ามาแล้วพี่น้อง
ตัวโต๊ด
สิบหกกคหกหก
ปล่อยตัว
นี่เป็นชุดล่างอย่างเดียวด้วยท่านผู้ชมเด้อ เจ็ดกับเก้า ครับผม เด่นที่เก้าครับ
บ่ได้เอาสูตรมาให้เบิ่งดอกมัน เอารถเนาะ
จับคู่ได้พอว่ามันยังครับ
แม่น
ถ้าวิ่งคือวิ่งเจ็ดกับเก้านาะครับ
แม่น
ครับวิ่งเจ็ดกับเก้า
เน้นที่เก้า
เน้นที่เก้า
หลักมัน
ครับ เจ็ดกับเก้าโอ้นี่ครับชุดประกบครับผม สามสี่ห้านาะครับเนาะ ครับจับใส่ตัวเด่นกับเจ็ดกับเก้า อืม
เป็นสามแถว
ครับ ห้าเจ็ด
งวดที่แล้วเข้าศูนย์ห้า
ห้าเก้า
ที่เขียนเป็นสี่แถวเนาะ
ครับ
สองแถว
ต้องแถวป่ะครับ
อืม
สี่เจ็ด สี่เก้า สามเจ็ด
แม่เย็นจิต เข้าที่
สามเก้าท่านผู้ชม นะครับเนาะ ถ้าจับก็คือ สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดเลยพี่น้อง นะครับเนาะ แล้วก็สามเก้าสี่เก้าห้าเก้า
เน้นที่
ครับ
ถ้าสีของนั้น
สิบหกกรกฎาคมสองห้าหก
เน้นที่ห้าเก้าท่านผู้ชม
มันติดเก้า
เน้นติดเก้าด้วยพี่น้องเพราะว่าพอแต้มเป็นเด่นเก้าครับ
ครับเด่นเก้าซ้ำสรุปละสามหางนี่เน้นๆเลย
ครับ
เข้าตาบ่น้อ
เข้าตายอยู่ครับพ่อ
แอดมิน
มักอยู่ครับหาเก่า
ห้าเก้า
บ่
สามเก้า
ครับ
มักคือกันเลย
แมน สามเก้ากับมักงวดนี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
อืม
ห้าเก้ากับสามเก้านี่ครับ
เพราะว่าก็สุดนี่ล่ะก็ปล่อยไปแต่
ครับ
ต่องวดพุ่นละก็บ่ได้เปลี่ยนตัวดอก
ตั้งแต่ตองงวดมาพ่อ อืม
อืมค่ะ
พอดีแล้วพี่น้องมาย้ำให้ท่านผู้ชมใกล้ๆก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้ว
อืม
เนาะพี่น้องพอแต้มเพิ่นก็ปล่อยตั้งแต่ตองงวดเด้อครับท่านผู้ชมครับ งวดนี้เบาเท่ามาซาแน่ก็มาย้ำให้โค้งสุดท้าย เนาะครับ
เป็นชุดตรงๆเลยบอกพ่อแต้ม
ก็ ถ้าเก่าก็ตรงๆนั่นล่ะแต่ว่า
ค่ะ
ไปข้างหน้าเราบ่รู้เนาะ
อ่า
เออ
กลับตัวไว้ด้วย
คันเว้าตามสถิติมันก็ตรงๆ
อืม
แม่นบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแมนพ่อคันสถิติคือว่าพ่อเพิ่นปักหลักให้แล้ว
เออนี่เราก็ แม่น
แต่วันกับบ่แน่เนาะพ่อเนาะเลขคำนวณ
ครับเออเดี๋ยวคำนวณเทื่อมันไปกลับก็
อืม
ค่ะ
อย่าอย่าให้มันได้ปวดแขวนะครับออกตัวกลับ <laughs>
อ่า
ค่ะ
กันไว้พี่น้องนะครับเนาะ
กันไว้ครับ
อืม
สามหางเน้นๆนะครับ
อืมสามหางเน้นๆนี่
ครับผม
ท่านผู้ชม เก้านี่เด่นล่างเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
มักอยู่ครับตัวเด่นของพ่อเนี่ย
สายวิ่งสายรูดนี่บ่พลาด
ครับผมอืม
เก้า
บ่พลาดเล่นบ่เก่า
ครับหรือว่ามาเก้ายังก็เอาไปใส่ก็ได้งวดนี้มั่นใจเก้านี่
ครับ อืม
ค่ะ
ล่าง
ผมก็มักเจ็ดตำที่พ่อ
บ่มักเจ็ดก็เอา
ชุดเจ็ดนี่มักโตมักชุดสามเจ็ดพ่อ
อ๋อ
สามเจ็ดห้าเจ็ดแต่ว่าก็จะมีอีกคู่หนึ่งที่เบาเถามักแต่ว่าบ่ติดตัวเลขติดพ่อคือศูนย์เจ็ด
อืม
ห้าเจ็ดก็มักสามเจ็ดก็มักแต่ว่ามักมักหลายคือศูนย์เจ็ด เก้าก็มักพี่น้องชุดเก้านี่ มาแรงพี่น้อง สามเก้าห้าเก้านะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือมาแรงสามเก้าท่านผู้ชมนะครับผมถ้าจับขึ้นนี้ได้พี่น้องเด้อสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดนะครับเนาะ อ่า
แต้มมั่นใจ
แล้วก็สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเท่านั้นพี่น้อง นะครับเนาะเห็นไหมครับพี่น้อง ห้าเจ็ดห้าเก้าสี่เจ็ดสี่เก้าสามเจ็ดสามเก้า พอแต้มประเด็นให้สี่เก้าห้าเก้าสามเก้า เก้าศูนย์บติติพอสุดหลัง
บ่ครับ ศูนย์นี่งวดนี้มั่นใจว่าอยู่บน
อยู่บนขั้นไปไปบนที่พอ
แม่นถ้าไปเป็นบนเดี๋ยวค่อยเบิ่งสูตรบนนำกัน
อ่าท่านผู้ชม รอดูชุดบนนะพี่น้อง
ค่ะ
เออ
แต่ว่าล่างมั่นใจเก้า
<laughs> เออ
อ่า
เนาะพอเนาะ
แม่นครับ
กับ
ค่ะ
สูตรบนพ่อวันนี้ปล่อยช้าเลยพี่น้องเด้อแต่ว่าพ่อคนว่าก็เก่งไว้ที่เก่านะครับเนาะนี่แหละจึงรอชมท่านผู้ชมเพราะว่าสูตรบนนี้หากับหกนี่ถือว่าเด่นคักของพ่อนะครับเนาะแต่ว่าตัวประกบพ่อเพิ่นบ่ได้จับใส่นะครับวิ่งนี่ถือว่าแม่นลักร้อยก็แม่นเนาะครับเอา
ลอยเข้าหกเนาะ
เข้าหกได้พ่อนี่เห็นว่าพ่อเขียนผม
อืมแม่น
ชุดบนอันนี้เป็นชุดบนเด้อพี่น้องจึงรอชมเพราะว่าเพิ่นท่านได้ปล่อยนะครับเนาะแต่ว่าพ่อมา วิเคราะห์ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจึงรอชมน้ำกัน
เขาต้องบนทั้งล่างเนาะ
แม่นครับผมนี่
สองตัว แต่ว่าคู่ศกบ่
อืม
บ่ถือ
ครับ
ค่ะ
คือครูนี่บอบอเข่าพี่น้อง เด่นหากับหกหกมาหลักร้อยห้ามาหลักหน่วยนี่ครับ
แต่มันมีศูนย์นี่โอ้ยเนาะพอเนาะ
หลักร้อย อืมโอ้ขันจับพี่น้องผู้ใดจับหลักร้อยนี่บอกหกชนเด่นหกมาหลักร้อยได้เอาแคปหน้าจอชุดล่างท่านผู้ชม
ค่ะ
ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อเน้นตรงๆละ กับพ่อเพิ่นก็ว่าให้กันกลับตัวไว้ด้วยนะครับเนาะผู้ใดชอบตรงๆกระจัดตรงๆเลยเพราะว่า มาตามสูตรนะครับพี่น้องล่างเด่นเก้ารองเจ็ดเน้นเก้าครับชุดประกบสาม สี่ ห้าครับ ตัวเด่นคือเจ็ดกับเก้าครับจับคู่ได้ห้า เจ็ด ห้า เก้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า สาม เจ็ด สาม เก้านะครับเน้นสามคู่ สี่ เก้า ห้า เก้า สามคู่นะพี่น้องครับตัวเน้นนะครับตอนนี้พี่น้องสามเก้ากับห้าเก้านี่หาไว้เลย
ต้น
ผมจะผมจะไปเพิ่มตัวในเพราะว่าห้าเก้า เป็นตัวชอบอยู่แล้ว นะครับสามเก้านี่พี่น้อง
ซีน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 
สามเก้านะครับท่านผู้ชม
หาลอตเตอรี่ไว้
หาลอตเตอรี่ไว้นะพี่น้องเนาะนี่ชุดสามเก้านี่ครับมาแรง
แดดเนาะมื้อนี้
เอาขอบคุณพ่อแต้มนะครับท่านผู้ชมขอบคุณครับพ่อ
ค่ะ
ขอบคุณเอฟ
ขอบคุณค่ะ
ซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับพอกันคลิปหน้าครับ
ค่ะพอกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ